แล้วตอนนี้คุณพ่อว่าไงบ้างฮะตอนนั้นที่เราลำบากถึงขนาดไปขอข้าววัดกิน
ครับ
ซึ่งพ่อไปขอข้าววัดมาให้ลูกกินด้วยนะ
เออ
ใช่ครับ
จ้าจ้าจ้า
แล้วตอนนี้เป็นไงฮะคุณพ่อว่าไงบ้าง
ตอนนี้พ่อไปอยู่กับทางพี่สาว เพราะว่ามีพวกหลานๆครับดูหลานเยอะครับ
อ๋อนี่
อ๋อนี่
แล้ว
นี่นี่
คุณพ่อ
ตอนนี้ผม
คุณพ่อ
นี่คุณพ่อ
ลุยงานอย่างเดียว
แล้วชื่อทองดีคือชื่อคุณพ่อ
ชื่อพ่อครับ
เอามาตั้งชื่อเบอร์เกอร์เลย
อ๋อเป็นมงคล
ใช่ครับ
แล้วคุณพ่อว่าไงที่เอาชื่อพ่อมาตั้ง
พ่อเขาก็โอเค ตอนแรกเขาบอกจะเอาชื่อนี้จริงเหรอ
เออ
ก็โอเคครับก็ลองดูครับ
เออ
เราทำไมถึงเลือกว่าต้องเป็นชื่อพ่อ
เออ
น่าจะชื่อผมพ่อน่าจะเป็นที่พึ่งเดียวในตอนนั้นที่มีปัญหาครับในตอนนั้นก็รู้สึกว่าพ่อเนี่ยแหละครับ
อุ้ย
ความเป็นสิริมงคล
เป็นแรงบันดาลใจให้เราฮีโร่ของเรา
ใช่ครับ มันต้องสู้ครับ
คือพี่ฟังหลายๆอย่างนะพี่ถึงรู้สึกว่าแบบคุณออสถึงได้ดีคุณออสถึงมีวันนี้อ่ะเพราะเขาเป็นความคิดดีตอบแทนสังคมกตัญญูมันอยู่ในคนคนเดียวกัน
เนาะ อืม
ใช่
แต่
แล้วที่มาทุกอย่างดีหมดเลย
ใช่แล้วทุกอย่างมันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะ
อืม
อันนี้ใส่หอมใหญ่แล้วเหรอ
ถ้าไม่สู้
ใช่ครับ อ่ะทางนี้เลิกคุยแล้วทางนี้กำลังออเดอร์อยู่
ไม่คือฉันเห็นว่า
นี่ฉันรู้แล้วจะไปช่วยเขาทำแล้วเนี่ย
ชิ้นของฉันน่ะ ไม่หนูเห็นว่า
ทำไมชีสเธอมันเป็นอะไร
ชิ้นของนุ้ยอ่ะทำไมมันไม่มีหอมใหญ่อ่ะ
สั่งเพิ่มได้ไหมคะ ได้หมดนะเนาะ
ได้ครับ
ได้หมดได้หมดเออ
มัน มีอะไรบ้างเบอร์เกอร์ของที่ร้านคุณออฟ
ก็มีเบอร์เกอร์หมูไก่เนื้อครับ
มีไส้อะไรบ้างครับ
แล้วก็เป็นไก่กรอบครับ
อืม ไก่กรอบด้วย
อ๋อนี่ไก่กรอบ
แล้วก็ปลาครับ
อ่
จ้ะ
35 บาท
า
อ๋อเยอะมาก
ครับผม
นี่ อันนี้มีไก่กรอบอุ้ยน่ากินนะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะตามไปกินทั้งร้านของคุณออสหรือว่าพี่สาวญาติพี่น้องอยู่ที่ไหนบ้างคะเนี่ย
อุ้ย เออมีกี่สาขาไงบ้าง
ครับ ตอนนี้ร้านผมอยู่ที่ร้านสาขาที่ผมเองก็คืออยู่ที่เตาปูนครับ
ครับ
จ้ะ
ส่วนของพี่สาวจะอยู่แถวร่มเกล้ารามคำแหงครับ
จ้ะ
อ๋อ
หลานชายจะอยู่แถวหทัยราษฎร์ครับผมใ
อันนี้ได้แล้วใช่ปะ
โอ้
ช่ครับ
ค่ะ
โหนี่ทองดีเบอร์เกอร์สาขาเตาปูน
นี่ จ้ะ
นี่นะฮะ
อืม
พี่แจ๊คค่ะได้แล้วค่ะ
ค่ะ มาเลยจ้ะ
คิวยาวไหมฮะเนี่ยวัน
ยาวมากเลยครับตอนนี้ลูกค้าเยอะค่อนข้างเยอะมากครับ
อุ้ย
สั่งเดลิได้เนอะ
อุ้ย
ใช่ครับ
ได้เลยนะทองดีเบอร์เกอร์นะ
เธออันนี้ของเธอ
อุ้ยไก่กรอบน่ากินมากอยากกินไก่กรอบอยากกินไก่กรอบ
เฮ้ยไก่กรอบ อ่ะอยากกินไก่กรอบอ่ะอยากกินไก่กรอบ อุ้ยชัยนนท์ อ่ะไก่กรอบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็คืออันนี้คือ35 บาทเหรอของพี่แจ็คบวกชีส
ถ้าเนื้อ 35ครับบวกชีสเป็น10 บาทครับเป็น35ครับ
แล้วของแม่
อันนี้25 บาทครับ
โอ้25 บาทมีชีสแล้วนะ
35 บาท
อ๋อมีชีสเพิ่มอีก10 บาทครับ <laughs> ก็
อย่าเร่งเขาอย่าเร่งเขา
อร่อยมากๆพูดเลย
ชิม โอ้ยเสียงอะไรมาข้างๆคำเดียวน่ะได้แต่ชีสมันเยิ้ม
ไปฮะ คุณออสยังน้ำลายไหลเองตอนนี้คุณออสคือน้ำลายเฮือก